วันนี้สมพรก็มาเข้าครัวนะคะ เมนูวันนี้นะคะก็จะเป็น ต้มกระเจี๊ยบเขียวแล้วก็ตำน้ำพริกกะปิ นี่จ้ากระเจี๊ยบเขียวมีประโยชน์มากๆเลย นี่นะคะกำลังอ่อนๆเลยนะคะ กระเจี๊ยบเขียวนะคะ ก็เหมาะสำหรับผู้ที่ป่วยเป็นโรคเบาหวาน นะคะ ลดอาการท้องผูกนี่เลยจ้า แล้วก็มีเส้นใยดีต่อการขับถ่ายนะคะ วันนี้จะนำไปต้มนะคะ จิ้มน้ำพริกกะปิลดคอเลสเตอรอลในร่างกายนะคะ ลดความเสี่ยงในการเป็นโรคกระเพาะอาหาร นี่เลยจ้าไปเลยจ้าตำน้ำพริกก่อน นะคะ นี่จะเป็นน้ำพริกกะปิก็จะมีกะปิ มีพริก มีหัวหอม แล้วก็มีกระเทียม ไปเลยจ้าตำกันเลย โป๊กโป๊กโป๊กนะคะ น้ำพริกกะปินะคะ ก็เป็นน้ำพริกที่สมพรเองชอบกินมากเลย แล้วก็จะตำกินเป็นประจำนะคะ ส่วนน้ำพริกอื่นสมพรก็ชอบนะคะ แต่ส่วนมากจะชอบน้ำพริกกะปิ นี่เลยจ้าตำให้แหลกนะคะ นี่จ้าแหลกแล้วนะคะ เราก็ผสม ก็จะใส่บีบน้ำมะนาวลงไปปรุงรสตามใจเราเลยนะคะ ชอบเปรี้ยว ชอบเค็ม ชอบหวาน ใส่น้ำตาลจ้า ใส่น้ำปลานะคะ น้ำปลาไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่ากะปิจะมีรสเค็มอยู่แล้วนะคะ เราก็ชิมเอารสที่เราชอบเลยจ้า นี่นะคะ น่ากินมากๆเลย กินกับข้าวร้อนๆ ผัก หลายๆอย่างนะคะ วันนี้สมพรมี กระเจี๊ยบเขียวต้มนะคะ นี่จ้า ได้น้ำพริกแล้ว เราก็ไปต้มกระเจี๊ยบเขียวกันเลยจ้า ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ต้มกระเจี๊ยบเขียวนะคะ ถ้าใครชอบแบบไม่มีเมือกนะคะ วันนี้ก็จะมาทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ สมพรก็เคยทำคลิปไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ว่าการต้มกระเจี๊ยบเขียวไม่มีเมือกใส่อะไรลงไปนะคะ นี่จ้า น้ำเดือดนะคะ เราก็ใส่กระเจี๊ยบเขียวลงไป นี่นะคะ สิ่งนี้นะคะจะทำให้การต้มกระเจี๊ยบเขียวของเราไม่เป็นเมือกลื่นๆนะคะ หรือใครชอบแบบ เป็นเมือกลื่นๆก็ไม่ต้องใส่นะคะ เมือกลื่นของกระเจี๊ยบเขียวก็มีประโยชน์นะคะ นี่เลย นี่นะคะก็จะทำให้น้ำไม่เป็นเมือกน้ำใสนะคะ เมือกของกระเจี๊ยบเขียวนะคะ ก็จะช่วยลดอาการท้องผูก เพราะมีเมือกที่ช่วยให้อุจจาระอ่อนตัวขึ้น แล้วก็ยังมีใยอาหารที่ดีต่อการขับถ่ายนะคะ นี่จ้ากระเจี๊ยบเขียวต้องไม่ต้องนานนะคะ แค่เราบีบน้ำมะนาวใส่ลงไป หรือจะใส่เกลือลงไปก็ได้นะคะ แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ ก็จะทำให้กระเจี๊ยบเขียวของเราน่ากินมากขึ้น นี่จ้า ตักขึ้นเลย นะคะ ก็จะ ไม่ทำให้เละเกินนะคะสำหรับใครที่ไม่ชอบแบบ นิ่มเกินไปนะคะ แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ ไปเลยจ้า เราไป กินข้าวกับน้ำพริก กะปิกันจ้านี่นะคะ ลวกเสร็จแล้วนะคะ สีสันน่ากินมากเลย วันนี้สมพรก็มีนี่ผักกาดดองอีกอย่างหนึ่งนะคะ จิ้มน้ำพริกกะปิอร่อยมากๆเลยจ้า นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนู พื้นบ้านเมนูบ้านๆนะคะสำหรับผักต้มจิ้มน้ำพริก นี่นะคะ เมนูนี้ข้าวหมดหม้อเลยจ้า วันนี้สมพรก็นำมาฝากเพื่อนๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้สมพรด้วยจ้า พบกันใหม่ในเมนูหน้านะคะ